เอามาละเวือกกึดอันนึงเวียง มาฮอมาแมนอายุโกสแตะ มาหาปุยละเวือ เจือสายมาหาปุยไทยบเดีย สวัสดีครับ ผมชื่อหมานครับ อายุสิบแปดปี เป็นละว้า มีเชื้อสายเป็นคนไทยนี่แหละ แต่เข้ามาอยู่สมุทรปราการเพราะตามพ่อแม่มาตอนอายุสิบหกปี ด้วยก็เงียบ เพราะพูดไม่ชัด พูดได้แต่ละว้า
อืมเราเริ่มพูดได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็ตอนไปทำงานนี่แหละครับ
งาน
เขาให้ผมไปคักปลาออกจากบ้านตั้งเจ็ดโมงเช้า เจอคนเยอะต้องพูด ช่วงแรกๆก็ไม่มีเพื่อน ที่นี่ไม่มีคนไทย ผมมีเพื่อนเป็นคนไทยแค่สองคนเอง ก็พูดไม่ชัดเหมือนกันอะครับ อย่างผมไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ พูดไทยไม่ได้เลย ไปที่ไหนก็ลำบากอยู่ครับ อยากบอกว่าผมก็เหงาครับ เราอยู่กันเอง อยากมีที่เล่นตะกร้อ เล่นบอลบ้างครับ